ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆ หลานๆ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ขวานนะครับ ขวานของหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียกว่า คนรุ่นเก่านะครับ รุ่นก่อนใช้กันนะครับ ทั้งมีดทั้งขวานนี่แหละครับ มีดก็ส่วนมากจะเป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ รุ่นกลางๆ มาแล้วนะครับ จะเป็นขวานยุบกลางตอนต้นนะครับ ต่อจากยุบต้นนะครับ ขวานเล่มนี้นะครับ อายุนั้นก็ประมาณ 90 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ 90 ปีนะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ เต็มไปด้วยอักขระนะครับ ยันต์ เรียกว่ายันต์พุทธซ้อนนะครับ ยันต์อุณาโลมนะครับ แล้วก็ตัวอุนะครับ นี่นะครับ อุณาโลมนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ายันต์พุทธซ้อนนะครับ ตอกไว้ตรงกลางนี่ก็คือนะครับ เป็นนะนะครับ โอ้โห นะครับ เก่านะครับ ดูครับ สนิมคราบไคลเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ ของคนรุ่นเก่านะครับ ตั้งแต่ท่านตาท่านเสียไปนะครับ ลูกหลานก็ไม่ได้เอาออกมาดูนะครับ อยู่ในห่อนะครับ อยู่ในตู้อย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็เห็นนะครับ แบบนี้นะครับ พ.ศ. นะครับ 2482 นะครับ นี่นะครับ ก็เก่าพอสมควรนะครับ แล้วก็ตอกไว้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ คนรุ่นเก่านะครับ เขาจะใช้กันอย่างนี้แหละครับ บางท่านก็มีมีด บางท่านก็มีขวานนะครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตอกเป็นยันตรีนะครับ นี่นะครับ ยันตรีนะครับ ที่พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ นี่นะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ ปราบพวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ เดินดงเดินป่านะครับ เข้าดงเข้าป่านะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอกไว้นะครับ เป็นยันต์พุทธซ้อนนะครับ บางคนก็เรียกยันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ ยันต์ตัวนี้คืออุณาโลมนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ตอกไว้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ตอกชื่อไว้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นวัดหนองโพนะครับ นี่ โอ้โหนะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ พ.ศ. 2482นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูครับความเก่านะครับ นี่นะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ของเก่าๆนะครับ นี่ ท่านใดสนใจจะเก็บสะสมนะครับ นี่นะครับ ไปไร่ไปนาไปป่าไปเขานะครับ นี่นะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ เพราะว่ามียันตรีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ฝังไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ตะกรุดโทนนะครับ โอ้โห นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงสันอย่างนี้นะครับ ฝังตะกรุดไว้นะครับ นี่นะครับ สามดอกนะครับ โอ้โหนะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่ โอ้โหนะครับ สวยงามสุดยอดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ คนสมัยก่อนนี้นะครับ ขอให้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ จะมีแทบทุกหลังคาเรือนนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็ตอกไว้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ตรงสันนี้นะครับ ฝังตะกรุดนะครับ นะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับ สุดยอดของความเข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ไม้นะครับ โอ้โห เก่านะครับ ดูครับ นี่นะครับ ไม้เก่าก็ต้องดูที่เนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ รอยเหี่ยว รอยยุบตัวของไม้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับตอกไว้อย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็ตอกไว้นะครับหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับนี่นะครับ สี่ทิศเลยนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับท่านใดสนใจนะครับ เครื่องรางนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0885861329 นะครับนี่นะครับ เจาะรูนะครับนี่โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงปลายอย่างนี้นะครับ ฝังตะกรุดหลวงพ่อเดิมไว้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตอกไว้นะครับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับนี่นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับขวานเล่มนี้ไม่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ นี่นะครับ ตะกรุดนะครับนี่นะครับ1ดอก2ดอก3ดอกนะครับ4ดอก5 6นะครับนี่โอ้โหนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับนี่ นะครับ เอามาให้ชมกันวันนี้นะครับเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ ของคน ที่ต้องการมีขวานนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับเอาไปบูชากันนะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับพวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ มีของหลวงพ่อเดิมไว้นี่นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ พวกผีปีศาจนี่เกรงกลัวนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ ยาวรวมด้ามนี่13นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม13นิ้วนะครับ เฉพาะความกว้างตรงนี้นะครับ5นิ้วนะครับนี่นะครับ ความกว้างของใบอย่างนี้นะครับ5นิ้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ5นิ้วนะครับ ด้านหน้านะครับก็3นิ้วนะครับนี่โดยประมาณนะครับ3นิ้วครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ขวานของหลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ แค่ตะกรุดนี่ก็เหลือแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตรงสันนี้3ดอกนะครับ ตรงด้ามนี้9ตรงด้ามนี้6นะครับเป็น9แล้วนะครับ แล้วก็ตะกรุดโทนไปอีก1ดอกนะครับนี่โอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับ บางคนก็เรียกยันนโมพุทธายะบางคนก็เรียกว่ายันพุทธซ้อนนะครับ เป็นออุณาโลมนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ขวานของหลวงพ่อเดิมศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ เหน็บกระเอวนะครับผ้าขาวม้า คาดพุงนะครับ บางคนก็ใส่ถุงย่ามนะครับสมัยก่อนนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ของเก่าๆนะครับ รุ่นปู่เลยนะครับรุ่นนี้นะครับเก่ามากนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0885861329 นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเล่มนี้นะครับ เป็นด้ามงาฝักงานะครับโอ้โหนะครับดูครับ เล่มนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่นะครับความเก่านะครับ สุดยอดเหมือนกันนะครับ น่าจะยุคเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันความเก่านะครับ ก็ตก90 ปีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับยุคต้นนั้นนะครับ นาคจะออกค้ำๆแบบนี้นะครับนาคจะไม่แจ่มนะครับ ดูงานะครับฉ่ำเลยนะครับ รอยลั่นรอยร้าวเหมือนรากผักชีนะครับหรือลายข้าวหลามตัดนะครับบางคนก็เรียกอย่างนั้นนะครับนี่ สวยงามนะครับเล่มนี้ความยาวรวมด้าม15 นิ้วนะครับใบ9 นิ้วนะครับ ตามงาฝักงาโอ้โหสุดยอดนะครับ ดูความเก่านะครับนี่โอ้โหปึ๊กเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ 088-586-1329 นะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงนะครับ ฝีมือการตอกโดยนะครับ ช่างฉิมนะครับนี่นะครับ ลายน่องสิง3ร่องนะครับสุดยอดเลยนะครับนี่ ก็สังเกตดูในร่องนี้นะครับก็จะเป็นลายคลื่นๆนะครับเป็นคลื่นๆนะครับ นี่นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับนี่โอ้โหลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับนี่นะครับ เหล็กก็อย่างดีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเก่าใช้งานนะครับ นี่นะครับเขาทำแผ่นเงินปิดไว้อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ ผงมวลสารอยู่ข้างในนี้นะครับทะลักออกมานะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมองหานะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมขนาด15 นิ้วนะครับ นี่นะครับแนะนำเล่มนี้เลยนะครับโอ้โหไปบูชากันนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ ลมเพลมพัดนะครับมีไว้ติดบ้านติดรถติดตัวนะครับ ชีวิตของท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ ขอให้มีนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่สุดยอดเลยนะครับ ด้ามงาฝักงานี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088-586-1329 นะครับ วันนี้นำมาเสนอนะครับ ขวานของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ สนใจชิ้นไหนโทรมานะครับ ที่เบอร์ 088-586-1329 นะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ